สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของซ้อมมวยตื่นมารวยนะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยเนาะ วันนี้ก็จะมาให้แนวทางหวยรัฐบาลเวียดนามหรือว่าหวยฮานอย 4ฮานอยเช่นเดิมนะคะ พี่น้องจ๋า เช่นเดิมนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนที่จะมารับชมแนวทางแล้วก็ผลสรุปของเมื่อวานนะจ๊ะเรามารับฟังคำเตือนก่อนนะคะพี่น้อง คำเตือนนะคะทางช่องเป็นแค่สื่อกลางแนวทางเพื่อให้ท่านได้เลือกสรรตัวเลขที่น้อยลงนะคะตัวเลข เกิดจากการคำนวณของสถิติหวยที่ออกในงวดก่อนๆนะจ๊ะ โปรดรับชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋า เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำจ้า ตัวเลขอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ มาพูดถึงเรื่องจุดธูปเมื่อวาน จุดธูปไม่เข้าเนาะแต่ว่าสามารถเอามาเล่นของวันนี้ได้วันนี้คิดว่าน่าจะเข้าเต็มๆเลยเพราะว่าบางทีจุดไปมันไม่เข้าของวันนั้นแต่มันไปเข้าอีกวันหนึ่ง เหมือนกับว่าที่ว่าจุดของไปตำไทยวันนั้นก็ยังมาออกของเราเมื่อวานอีกนะคะ เนาะ จ้าเพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลาของ ท่านผู้ชมเนาะเรามาสรุปผล ของเมื่อวานก็คือวันศุกร์ที่ 3 เดือนมิถุนายน พ.ศ. 2565 นะคะว่าแอดมินให้ตัวไหนบ้าง เมื่อวานแอดมินให้ไป มี เลขตาราง 594 เนาะ594 594 เลขตารางมีเข้าไหมเอ่ย594 เลขตาราง 4224 เข้านะคะพี่น้องจ๋า4224 เข้าเนาะ4224 เข้าเนาะเมื่อวานเลขตาราง 4224 เข้าจ้า เลขตาราง แล้วก็เลขเจาะให้ 80 เข้าจ้าใครกลับไปเข้านะคะไปกลับได้นะจ๊ะ99 เลขเบิ้ลได้จ้า 77 เบิ้ลได้จ้า 70 มาแต่ใสเมื่อวานไม่มีศูนย์เลยแอดให้ไม่มีศูนย์เลยนะคะเมื่อวาน สรุปเข้า 8008 77 99 24 เข้า 4 ครั้งเข้าปกติทั้งบนทั้งล่างแล้วก็ พิเศษทั้งบนทั้งล่างสรุปก็ได้เนาะพี่น้องเนาะก็ดีใจกับคนที่ได้เนาะ ส่วนเลขจุดธูปให้เมื่อวานไม่เข้าเลยเนาะ ไม่เข้าเลยก็ไม่เป็นไรเรามาตามของวันนี้ วันนี้ก็คือวันที่4เดือนวันเสาร์ที่4เดือนมิถุนายนพ.ศ. 2565 นะคะพี่น้องจ๋าว่าวันนี้แอดมินจะให้ตัวไหนบ้างเรามาดูกันจ้า เลขตารางนะจ๊ะเลขตารางก็เหมือนเดิมเช่นเดิมนะจ๊ะ ให้ไปเลข1เลข4เลข7นะคะ1 4 7 3 6 8นะคะพี่น้องจ๋า เลขตาราง1 4 7 3 6 8นะคะพี่น้องจ๋า ส่วนเลขเจาะเด่นให้นะคะเจาะเด่นให้ แอดให้ไปเลข8และการเลข4จ้า8มา80 82 83 84ส่วนเลข4ก็ เลข4 41 43 4 5 4 7นะจ๊ะพี่น้องจ๋า เอสก็จะชอบไปที่45 41 43นะจ๊ะส่วนเลข8เห็นไหมเอ่ย ส่วนเลข8เอสจะเน้นไปชอบไป84 83 82นะจ๊ะ ส่วนเลขชุดกันระวัง ชุดกันนะจ๊ะพี่น้อง วงเล็บมุม2ชอบเลข49 <laughs> มีมุม2อีกต่างหาก <laughs> ชุดกันเอสให้ไปกัน68 62 87 09เนาะ แอบชอบ49 64อันนี้แอบชอบใครจะตามก็ได้เนาะ ก็แล้วแต่พี่น้องเห็นชอบด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ส่วนเลข3ตัวตัดเล่น3ตัวตัดเล่นให้ไป716 716นะจ๊ะ716 716 684จ้า ตัดเล่นนะจ๊ะ ส่วนเลขเบิ้ลวันนี้ให้เบิ้ลไปแค่2ตัวพอ44แล้วก็33ส่วนเลขจุดของเมื่อวานเลขจุดเนาะเลขจุด ตามของเมื่อวานนะคะ978 879แล้วจะเอาเป็น678 876นะจ๊ะพี่น้องจ๋า เผื่อมันเข้าเนาะติดไว้นะจ๊ะพี่น้องจ๋า ก่อนจะจากกันวันนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะเฮงๆรวยๆทุกท่านนะจ๊ะ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ